เมก็ไปร้องไห้บาย
นี่นะคะ ส่วนผสมของเขาก็จะมีนี่เลยนะคะ เห็ดผึ้งเนาะหมิวก็จะใส่เห็ดผึ้งด้วยนะคะ นี่ก็เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็มีเส้นสปาเกตตี้นะคะ นี่ก็เป็นซอสนะคะ นี่ก็เป็นชีสนะคะ นี่นะ ฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
ผม
ผม
จะมา
จะมา
ทำ
ทำ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
<laughs> นี่นะคะ ก็ใส่เส้นลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เยอะ มาก
Riittäisikö, että syö niin kuin paljonkohan tuohon saa ton verran siihen, jos sitten 3 kertaa ehkä voi syödä sitten.
Haluan Mitä sinä haluan töissä huomenna?
No enpä tiedä. Pistä vähän lisää, ei paljon.
หักลงไปเลยนะคะนี่ ก็ใส่เนยลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงมาก
Se on sun.
ใส่หมูเน่าเหรอ เอาเห็ดออกนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าสุกแล้ว
Äsken oli täynnä.
Haluankin lentää tonnekin. Ei halua tulla ulos sieltä. Vähän siinä.
ครอบครัว ใส่ชีส ดูชีสนะคะเพื่อนๆ สามีบอกว่าเธอคงไม่ชอบหรอกเพราะว่ามันเหม็นมากเลย <laughs> กัสตัน ชีส
Riittäisiköhän tämä vielä?
สปาเกตตี้ของเรานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ สามีบอกว่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ แซ่บๆ มาค่ะเพื่อนๆ มากินสปาเกตตี้เห็ดผึ้งนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วเนาะ วันนี้ฝีมือมิกะนะคะ อร่อยมากเลย <laughs> ยังไม่ได้กินเลยนะ เผ็ดมากเลยนะ
Ei se varmaan paljon se het siellä maistu. Kun on lihaa ja...
Koska sinä sano ei tarvii paljon.
Kyllä.
เผ็ดนะ
On se aika เผ็ด
Mutta hyvä.
Ne.
อร่อยมากเลย สปาเกตตี้เห็ดผึ้งนะคะ แต่เผ็ดมาก
Kaksi habanero. Ota.
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกอะที่หมิวเคยทำกะเพราให้มิกะกินอะเอามาทำ
Tämä oli 10 eri numero tulinen. Tämä oli numero 10.
อันนี้เผ็ดระดับ10เลยนะคะ เผ็ดมาก Mutta hyvä.
Joo. Tulee. Ah, nenä. <laughs> Sekäti.
Minä ajattelen, että menen sisälle sinne enemmän.
Ei maistu paljon blue cheese.
Joo.
Sinä maista?
Ei. Tää
Sinihomejuusto.
Sini.
Sinihome blue cheese.
Sininen.
Sinihome.
Sinihome. Juusto.
Joo. Huhhuh, เผ็ด
เริ่มเผ็ดแล้ว Hyvää ruokaa.
เผ็ดเส้นมาก็ส้มตำ
เผ็ดเหมือนส้มตำเขาดูนะถ้ามีกะกลับไทยนะ เดี๋ยวจะพาไปกินส้มตำปูปลาร้าเนาะ
No. ชอบอร่อยส้มตำไทยมาอร่อยส้มตำปูปลาอร่อย
ส้มตำไทยมาเลย Minä haluan lisää.
Jaa.
First say not hungry.
ตอนแรกมิกะถามว่าเผ็ดหิวข้าวไหมทำมิวบอกว่าไม่หิว กินไปบอกว่าเดี๋ยวจะขอเติมอีกนะ ซอสอร่อย
Joo.
เหงื่อออกแล้วนะ Voiซื้อ
Voi. Pitää juoda paljon.
เห็ดผึ้ง เผ็ดจริงๆเนาะพริกเนี่ย
On. Maybe next time no need take number 10.
กินหมดเกลี้ยงเลย ว่าสักกูมา ไม่กัดสู้สู้
Susu.
หน้ามันก็เริ่มร้อนนะ
Huhhuh. How can it on?
เดี๋ยวมิวนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะจะให้สามีกินต่อนะ ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมนะคะ เพราะว่าเผ็ดมากใส่มาอย่างเยอะเลยนะคะนี่ <laughs> เผ็ดมากเผ็ดแบบร้อนๆ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องมิวให้ด้วยนะคะสาวบุรีรัมย์เนาะก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
มีก็ไปร้องไห้บาย
<laughs> เผ็ดแต่สู้ ร้องไห้
โอ้ย
Laita yksi, mutta kaksi, tosi tulinen.
Hyvä, ettei laita kolme.
Ensimmäinen minä jätän toisen laita kolme, mutta
Niin. Ehkä se kelpaa syödä, jos on kolme.
joo.